สวัสดีครับพบกันกับเราแล้วนะครับน้องนาว Channel วันนี้ก็จะเป็นการทำอาหารนะครับวันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆนะครับไข่ขยี้นะครับใส่กุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะผัดกุ้งก่อนนะครับ
Okay.
น้ำมันนะครับน้ำมันก็อันนี้เป็นน้ำมันที่ผมทอดคางกุ้งนะครับ ไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมทอดคางกุ้งไว้ก่อนหน้านี้นะก็มันจะมีกลิ่นของกุ้งอยู่นะครับหรือว่าใครไม่อยากใช้น้ำมันนะจะใช้เป็นเนยก็ได้ก็หอมนะครับ เดี๋ยวผัดกุ้งก่อนนะกุ้งก็ทำความสะอาดนะครับ ผ่าหลังนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ผัดเอาสุกนะครับผัดให้สุกเลยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เด็กๆชอบนะครับน้องนาวชอบกินนะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะครับผู้ใหญ่อาจจะเพิ่มเขาเรียกว่าความความความแซ่บหน่อยก็คืออะไรทานกับพริกน้ำปลาก็ได้ครับหรือทานกับพวกอย่างเช่นเอ่อน้ำพริกอะไรก็ได้นะครับนะครับก็เดี๋ยวรวนกุ้งนะครับให้สุกก่อนเนาะนะนะครับเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับเครื่องปรุงไม่ได้เยอะแล้วก็แต่ว่าต้องมีความใจเย็นนิดนึงนะฮะนะเพราะว่าในการทำนะจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับในการทำไข่เนาะนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือเป็นเมนูไข่ข้นนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเคยทำกันแต่ว่าไข่ข้นเนี่ยความแตกต่างคือมันจะมีความเหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าครีมมี่มากกว่านะครับมันจะมีความครีมครีมมากกว่านะครับก็สำหรับคนที่ชอบนะครับก็ลองทำไข่ข้นดูได้นะไข่ข้นก็ทำไม่ยากนะวิธีก็คล้ายๆกันนะนะเปิดไฟเบาๆนะครับส่วนเนื้อสัตว์ที่ใส่นะนะครับก็เป็นกุ้งเป็นเบคอนนะครับเป็นโออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่นะวัตถุดิบหาอะไรได้ก็แบบนั้นเลยนะครับผมจะรวนกุ้งให้สุกนะครับประมาณนึงเลยนะแต่ว่าไม่ถึงกับแข็งนะครับนะเราก็รวนไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้ยังไม่ปรุงเลยนะครับผมยังไม่ได้ปรุงอะไรนะ
Okay.
นะครับหรือถ้าใครใช้เนยก็นะครับพวกเนยเค็มเนยอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีความหอมของเนยนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับนะหรือเป็นเนยจืดก็ได้นะครับถ้าไม่อยากให้มันเอ่อเค็มมากนะนะครับนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะปิดไฟนะครับพอก่อน
A few moments later.
นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวทำไข่นะครับก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับน้ำมันอย่างที่บอกนี่ผมใช้น้ำมันทอดที่มันทอดคางกุ้งมาแล้วนะนะครับมันก็จะมีความหอมกุ้งนิดนึงนะครับ
Okay.
ไฟนะครับไม่ต้องแรงนะครับไฟเบาๆอ่อนๆนะอ่อนไปทางกลางนะไม่ต้องรอให้ให้น้ำมันเดือดนะครับใส่ไข่ไปได้เลยนะครับผมใช้ไข่สี่ฟองนะครับใช้ไข่สี่ฟองนะครับแรงของไข่ก็แล้วแต่นะครับว่า จะใช้เท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่จะ ที่จะทานนะครับก็คนๆประมาณนี้นะ นะประมาณนี้นะครับ ไปไม่ต้องแรงนะครับไปทำไปเรื่อยๆนะคล้ายๆไข่ขยี้นะครับแต่ไข่ขยี้เนี่ยตัวไข่แดงไข่ขาวมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แต่อันนี้มันจะเหมือนกับที่เราผัดข้าวผัดแบบตอนที่เราผัดข้าวผัดนะครับตอนยีไข่แบบนั้นนะ นะมันจะประมาณนั้นนะครับ นะขั้นตอนนี้นะครับ ใส่กุ้งไปเลยก็ได้นะครับ นะครับใส่กุ้งไปเลยนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทำการปรุงรสได้เลยนะครับก็ผมจะใส่เป็น ผงปรุงรสนะครับนะประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ นะครึ่งช้อนชาครับนิดหน่อย นะครับแล้วก็ ซีอิ๊วขาว นะครับ โอเคนะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทำการ คนๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ นะเครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ หรือใครจะไม่ใส่ ใครไม่ทานผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ จะใส่เป็นเกลือแทนก็ได้นะครับอะไรพวกนี้นะนะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือจะรอให้มันสุก
A few moments later.
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จตัวประมาณนี้แหละนะครับ หรือใครอยากให้มันแห้งกว่านี้ก็ได้นะ นะครับก็ผัดไปอีกนิดนึงนะครับ นะครับประมาณนี้แต่ผมชอบประมาณนี้นะครับก็ ครีมครีมนิดนึงนะครับไม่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 ถึงครีมเท่ากับ ไข่คนนะนะครับไข่ข้นนะแบบนั้นนะ เพราะว่าบางคนไข่ข้นเขาจะใส่เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ เรียกว่านะนมจืดนะครับแต่อันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ นะครับก็ของเราผมก็ประมาณนี้นะครับปิดไฟได้เลย นะครับตักใส่จาน เป็นเมนูง่ายๆนะครับเด็ก นะครับเด็กๆทานได้นะ อย่างที่บอกนะชอบนะครับหรือว่า คนแก่นะครับก็สามารถทานได้นะครับ นะ อืม ขอสักหน่อยนะครับมันมีติดติดอยู่ นี่ประมาณนี้ นะ นะครับอย่างที่บอกใครมี เอ่อ เรียกว่า พริกไทยไอ้มีมีนี่นะครับต้นหอมผักชี นะครับหรือว่าจะมี กระเทียมเจียวนะครับโรยเข้าไปได้นะครับ แต่ของผมนี่ ไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่า โรยพริกไทยมานิดนึงนะฮะ ลูกชายทานได้นะพริกไทย โอเคนะครับ สำหรับเมนูนะครับ ไข่ขยี้นะครับเมนูง่ายๆนะครับเด็กทานได้นะครับผู้ใหญ่ทานดีเนาะนะครับก็เมนูง่ายๆนะครับก็เน้นวัตถุดิบนะครับของนะที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับอาจจะแบบไม่ต้องไปซื้อคือใช้เท่าที่มี นะครับตอนนี้ก็อย่างที่สถานการณ์นะโควิดนะครับอาจจะแบบออกไปตลงตลาดในแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่เราพอมีอยู่นะครับก็ ปรับเปลี่ยนวิธีนะครับการทำนิดหน่อยนะครับก็ให้มันเข้ากับสถานการณ์แล้วกันเนอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามกันมาดูจนถึงท้ายคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ